สาววารินคนนี้ต้องกินน้ำตาเพราะหนุ่มอุบลไม่ มา แห่เทียนพรรษามันดังปีกอ เขาจากไปแล้ว กับผู้สาวสกลนคร ปล่อยให้แม่ งามงอนมานั่งสลอนอยู่หน้าต้นเทียน เขา ผู้ใดโทรมาเนาะคือ ขัดจังหวะในการฮ้องเพลงแท้ ไผโทรมาเนาะ รับโทรศัพท์ก่อนฮ้องเพลงอยู่ดีๆไผโทรมาเนาะ
สวัสดีครับ สาวปองบ่ครับผม
สวัสดีจ้าสาวปองกำลังเว้าจ้ามีหยังน้อโทรมาหาค่ะคุณพี่
ผมพนักงานส่งพัสดุเด้อครับ ได้สั่งของออนไลน์ อยู่แม่นบ่ครับผม
จ้าจ้าแม่นอยู่จ้าพี่ได้สั่งของออนไลน์อยู่จ้า
ผมว่าผมจะไปส่งตามบ้านเลขที่แหมแต่ว่า หน้ากล่องพัสดุของเจ้านี่มันระบุแต่ชื่อกับบ้านเลขที่แหมครับ
ฮะ
มีหมู่บ่ครับ
เดี๋ยวก็เด้อพี่หนูเบิ่งก่อนมีคนบ่ ตอนนี้นั่งอยู่หน้าผู้เดียวจ้ะพี่ บ่มีหมู่จ้าบ่มีหมู่
มันบ่แม่นหมู่จั่งซั้นครับหมู่บ้านนั่นแหมครับหมู่บ้านนั่นแหม
หมู่บ้าน หมู่บ้านไหนก็บ่มีจ้ะเพราะว่านางนั่นบ่ค่อยได้ไปไสบ่ค่อยได้เลาะแหม ก็เลยอยู่ผู้เดียว หมู่อยู่บ้านไหนก็บ่มีจ้ะพี่
โอ้ กูมาอุกแท้เนาะบาดนี้ สิเว้ากันรู้เรื่องบ่นี่ ถ้าถ้าซั้นก็ ส่งโลมาก็ได้ครับ ส่งโลมาก็ได้ครับผม
ฮะ ส่งโลมา ตายแล้วเนาะนางก็อยู่แต่ไร่แต่นา คือสิมีโลมาเนาะบ้านนี้ มีแต่ปลาข่อปลาเข็งปลาดุกนั่นแหล้วใส่เบ็ดได้กับมันลงลีน่ะแหมเอาแทนได้อยู่บ่จ้า โลมาบ่มีแหม
โอ้ย กูมาสั่งปอสี่สั่งของออนไลน์แท้เนาะที่นี่เนาะ
หูยินอยู่เด้อจะว่าให้ข้อยจบป สี่น่ะ ข้อยบ่ได้จบป สี่เด้อข้อยจบป หกพู้น ห้องครูบุญมี เอาไก่แลกออกสามตัวพู้นเด้อค่ะ มาดูถูกกันเด้อค่ะ
มันบ่แม่นโลมา มันบ่แม่นปลาโลมาเดะเดี๋ยวนี้ location นั่นแหม location นั่น รู้จักอยู่บ่ครับ location นั่นส่ง location มาครับ
อ๋อจ้าอ๋อเข้าใจแล้วคันซั้น แต่ว่า สิเอายี่ห้ออิหยังล่ะคะส่งไปให้นั่น
เอ้า อิหยังอีก มียี่ห้อนำบ่
เอ้าก็อยู่นำร้านค้านั่นเด้เขาตั้งสาบลาบอยู่อยู่นำห้างนำหยังเขาขายนั่น ติดกันกับแชมพูสระผมนั่นสิบ่มียี่ห้อจั่งใด
โอ้ยเนาะ อันนั้นมันโลชั่นทาผิว ไอ้นี่มัน location แผนที่ที่จะอยู่ในโทรศัพท์นั่นแหมครับแผนที่ที่อยู่ในโทรศัพท์นั่นแหม รู้จักบ่ครับนี่เฮ็ดเป็นบ่ครับ
โอ๊ย ก็ว่าซั้นแหน่เนาะ คันว่าแผนที่ในโทรศัพท์มันก็เข้าใจกันแต่โดน แต่ว่าคุณพี่ อั่น นางอยู่ไร่อยู่นาบ่มีเน็ต แล้วก็เฮ็ดบ่เป็นแหมคุณพี่แหม เฮ็ดจั่งใด
โอ้ย กูมาอุกแท้น้อ ครับครับก็ซั่นก็ท่าอยู่หั่นล่ะเดี๋ยวสิถามคนเอาดอกว่าบ้านเจ้าหั่นไปทางไหนชื่อสาวปองเนาะอุ๊ย ปึกคัก ปานนี้จะสั่งของออนไลน์หาขัวเอ้ย นิสัย
ส่งของ ใจร้าย มาเว้ากับนางได้จั่งซี้จั่งใด อารมณ์เสีย